นะครับอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับคันนี้นะครับรถขนาดครอบครัวครับเครื่องยนต์ 3.36 แรงม้านะครับเป็นตัว Special ตัว SP นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับคูโบต้าครับ L3608 SP ครับ 319,000 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับอุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับยางใหม่ทั้ง 4 เส้น สวัสดีครับจากนัดนะครับวันนี้นะครับมีรถสวยๆมาแนะนำนะครับให้กับเพื่อนๆ FC อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เพิ่งปรับสภาพเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับ ก็จะเป็นรถไถนะครับคูโบต้านะครับ L3608 SP นะครับตัวนี้นะครับเป็นเสาหลังคาเหลี่ยมนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นสุดท้ายของ 36 แรงที่จะขึ้นมาเป็น 40 แรงแล้วนะครับคันนี้นะครับทีมช่างเราเก็บงานบิวเช็คเต็มร้อยนะครับรีวิว recheck ใหม่ 1,438 ชั่วโมงการทำงานนะครับยางใหม่ทั้ง 4 เส้นครับนี่ให้ดูรายละเอียดรอบๆคันนะครับ ใส่มาพร้อมกับท่อลั่นทุ่งนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่อยากได้ท่อดังนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นท่อพักเงียบได้นะครับเดี๋ยวให้พี่ซี่นะครับทดสอบระบบให้กับเพื่อนๆได้ชมกันสตาร์ทเครื่องรอเลยครับตัวนี้นะครับไฟหน้ากระจังหน้านะครับเปลี่ยนใหม่นะครับแป๊บสายไฮดรอลิกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยกเกจหน้าเกจหลังขึ้นนะครับยกเกจหน้ายกหางหลังขึ้นนะครับน้ำมันเครื่องนะครับของเหลวนะครับเราเปลี่ยนให้แล้วนะครับใบมีดเร็วครับใบมีดเร็วนะครับล้อลูกปืนคันหน้านะครับเช็คให้เรียบร้อยนะครับล้อลูกปืนคันหน้าต่างๆนะครับลูกมงลูกหมากแน่นๆนะครับน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ กองโซล่านะครับตัวนี้เช็คให้แล้ว control นะครับนี่ control ใหม่นะครับตัวนี้เป็น control ใบมีดใหม่นะครับไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับนี่ดูให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับยกหางขึ้นนะครับนี่ไม่ต้องเร่งเครื่องพี่ซี่เอาขึ้นเอาลงแบบไม่ต้องเร่งเครื่อง ปึ๊บเอาขึ้นใหม่ นะครับนี่ครับ เดี๋ยวลูกค้าบอกไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้พี่ซี่นะครับทดสอบระบบรีวิวการทำงานให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันตัวนี้เป็น 36 SP นะครับตัว Special นะครับตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 319,000 นะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้รถจดทะเบียนปี 58 นะครับปี 58 นะครับอุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับผานพวนนะครับ6ใบ22 นิ้วนะครับไปเชิญชมรีวิวการทำงานได้เลย อยู่ที่หน้างานหน้าแปลงและเรียบร้อยนะครับเอารถมาทดสอบระบบให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับ คูโบต้าครับ L3608 SP ครับ 319,000 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับอุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับยางใหม่ทั้ง 4 เส้น ลูกค้า FC ท่านใดนะครับอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับคันนี้นะครับรถขนาดครอบครัวครับเครื่องยนต์ 3.36 แรงม้านะครับเป็นตัว Special ตัว SP นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเครื่องเกียร์ดีระบบพร้อมใช้งานครับ ถ้าไม่อยากได้ท่อดังนะครับ ไม่อยากได้ท่อลั่นเราสามารถเปลี่ยนเป็นท่อพักเงียบได้นะครับ สวยๆระบบพร้อมใช้งานครับมาดูเครื่องเกียร์ครับมาดูน้ำนะครับ น้ำหม้อน้ำระบบภายในกันบ้างนะครับ ให้กับลูกค้า FC ได้ชมกันครับ แขนหลังชุดท้ายแขนลากพ่วงนะครับ มาครบนะครับ หมุนเลย โอเค นะครับ เปิดฝากระโปรงนะครับ นี่ครับ ความร้อนนะครับ ขึ้นนิดเดียวนะครับ ความร้อนขึ้นนิดเดียวนะครับ 1,438 ชั่วโมง นะครับ กดไว้พี่กดไว้นี่ครับหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับหม้อน้ำใหม่ น้ำไม่ดันนะครับชัดเจนนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องก็นะครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ ชัดเจนใครอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ กับคูโบต้ารุ่นนี้เป็น L3608 SP เป็นตัว special นะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับ รถคันนี้ขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้ จะไม่มีผ่อนดาวน์นะครับ ขอบคุณครับ